กองเชียร์มาฟังด่วนแอฟรีเทิร์นหมวดอ๋ออดีตหวานใจจริงไหมหลังลุ้นกันหนัก คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนสวยครับอย่างแอฟ ทักษอรครับหลังโสดแถมสวยมากๆด้วยทำให้ถูกจับตาความสัมพันธ์กับกระแสที่ว่ากลับไปคุยกับอดีตคนรู้ใจอย่างหมวดอ๋อหรือสารวัตรอ๋อพันตำรวจโทรณกรรัตนพร ล่าสุดครับสาวแอฟเผยถึงเรื่องนี้แล้วว่า กับพี่อ๋อก็ได้คุยกันบ้างเป็นบางระยะเพราะแอฟสนิทกับที่บ้านพี่อ๋อแต่สนิทกับพี่อ๋อน้อยที่สุดเขาเป็นเหมือนพี่ชายที่ดีของแอฟมาโดยตลอดไม่ใช่เพิ่งมาให้กำลังใจในเฉพาะช่วงนี้ แอฟเผยอีกว่าครับส่วนเรื่องคนจับตาหนุ่มๆที่จะเข้ามาแอฟไม่ได้รู้สึกกดดันเลยเพราะไม่มีตอนนี้ ตอนนี้เรื่องตัวแอฟเองไม่ได้มีอะไรเพราะแอฟโฟกัสที่น้องปีใหม่ลูกสาวเต็มที่เรื่องหนุ่มๆเลยไม่กดดันเลยและแอฟว่าสุดท้ายเราก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกหนึ่งช่องทางดีๆนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารบันเทิงครับไปพร้อมๆกันกับเราอย่าลืมกดติดตาม super star dara กันนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารของวงการบันเทิงทั้งไทยและเทศและก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ